สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kittipon Chaisuwan นะคะ เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาสาธิตวิดีโอการใช้โปรแกรม EXcel เบื้องต้นนะคะ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปดูกัน
จะเข้าไปใน Microsoft Office Excel นะคะ คลิกเข้าไป ก็จะเจอแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือ Microsoft Office Excel สามร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเจอแถบเมนูต่างๆ ก็มีหน้า Home อืม เอ่อ Insert Page Layout Formula นะคะ แล้วก็ Data Preview View Developer นะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเราก็เข้ามาดูในเมนูหน้าแรกนะคะ ก็คือหน้า Home ก็จะมีการตัด Copy Copy and Picture นะคะ แล้วก็มีรูปแบบให้เราเปลี่ยนฟอนต์ต่างๆนะคะ นี่คือการเลือกฟอนต์นะคะ แล้วก็จะมีขนาดของฟอนต์นะคะ ส่วนหน้านี้นะคะก็คือการจัดหน้ากระดาษนะคะ แล้วก็ Warp Tag นะคะ จะเป็นการจัดบรรทัดใหม่นะคะ Warp Tag ส่วนหน้านี้นะคะ General ก็จะเป็นรูปแบบข้อมูลนะคะ จะเป็น number แล้วก็ time หน้านี้ก็จะมี form format and table นะคะ แล้วก็ cell style นะคะ format and table ก็จะเป็นการจัดรูปแบบตารางนะคะ ส่วน cell style ก็จะเป็นการจัดรูปแบบเซลล์นะคะ หน้าที่สองนะคะ ก็คือ insert นะคะ insert ก็จะเป็นการ insert ต่างๆนะคะ จะมี insert pivot table นะคะ insert table นะคะ insert ก็คือการ การใส่เข้ามาหรือการแทรกเข้ามานะคะ ในตาราง Excel ของเรานะคะ ก็จะมี insert picture นะคะ มีกราฟนะคะ ต่อไปนะคะเป็น Page Layout นะคะ เป็นแถบที่มีกลุ่มคำสั่งในการจัดหน้ากระดาษต่างๆนะคะ ได้แก่การตั้งค่ากระดาษ หรือปรับให้พอดีนะคะ ต่อไปนะคะเป็น Formula นะคะ เป็นการใส่สูตร การตรวจสอบสูตรนะคะ แล้วก็การทำงานเกี่ยวกับสูตรทั้งหลายนะคะ ต่อไปนะคะเป็น Data นะคะ เป็นแท็บที่มีกลุ่มคำสั่งในการจัดข้อมูลต่างๆนะคะ ได้แก่รับข้อมูลจากภายนอก การเรียงลำดับและเค้าโครงนะคะ ต่อไปนะคะเมนูรีวิวนะคะ เมนูรีวิวนะคะ เป็นเมนูที่ตรวจสอบสิ่งต่างๆนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ แล้วก็ตรวจสอบความปลอดภัยนะคะ ก็จะเป็นเมนูวิวนะคะ อาจจะเป็นเมนูที่ใช้มองนะคะ มุมมองต่างๆนะคะ อย่างเช่น การมองแบบไม่มีตาราง หรือมีนะคะ แล้วก็นี่ หรือการซูมนะคะ ลดซูม ต่อไปนะคะ Developer นะคะ ตัวนี้ไว้สำหรับนักพัฒนาโปรแกรมนะคะ เอาไว้สำหรับพัฒนาโปรแกรมเพิ่มเติมนะคะ No.
หากผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Like a bullet in my chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our hands, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love.